เสียดายนะคะเพราะว่าลูกขอยายแมวมาไม่เคยกินยายแมวเลยต้มดงใช่นะคะสิบสิบสิบห้าสิบหกฟัก ต้มดงจะเลย นี่ยายแมวต้มจนว่าเปื่อยแล้วนะคะ ดองสามคืนก็ได้กินแต่ว่าต้มเปื่อยเร็วนะคะเออเกลือ ต้มแล้วต้องดองเออต้มแล้วต้องล้างให้ เกลี้ยงนะคะล้างให้แม็ดเหมือน แต่ปอกไปแล้วก็ไล่ฟักนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะล้างดองกับน้ำสาวข้าวนะคะน้ำที่สอง เร็วเลยนะคะ นี่ยายแมวใส่น้ำสาวข้าวไปแล้วนะคะยายแมวล้างเอากำนึง นี่เกลือนะคะ ยายแมวใส่น้ำตาลสักนิดนี่ยายแมวใส่น้ำตาลนะคะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวยายแมวคนแลความเค็มนะคะ ใจเค็มมาแกงไม่ร่อยเค็ม สองคืนก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวยายแมวเติมเกลืออีกนิดนะคะ เกลือนะคะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะมักไว้สักสามคืนนะคะ ได้แล้วนะคะความเค็ม เค็มไม่มาก สามคืนหรือว่าสองคืนก็ได้เลยนะคะจะได้ลูกตอที่เปรี้ยวร่อยนะ เพราะว่าก็ไม่ค่อยกิน ไก่เหี่ยวอยู่หันละยายแมวเลยดองจ้ะ สิบควักสิบสองฟัก จะแล้วนะคะ ปิดฝ้า สักสามคืนนะคะก็จะได้ลูกตอที่เปรี้ยวอร่อยค่ะ ไม่เค็มมากสตอดองนะคะ ต่อไม่เปื่อยตะกี้นะคะถ้าไก่ไม่ฟัน ดองกับน้ำสาวข้าวนะคะข้าวสั้น